สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่งครับ ทางสถานี YouTube Chitchakraval อ่านโลกหรือจิตจักรวาลเฉยๆก็ได้นะครับแล้วก็ทาง Facebook ที่เรามีการถ่ายทอดสดเหมือนกันก็คือ Facebook ของวิสุทธิปัญญานะฮะแล้วก็ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท chitchakraval ดอท คอม ครับ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่ง เป็นรายการเผยแพร่ สัจธรรม ระดับสูงสุดคืออนุตตรธรรม ลงมาถึงโลกุตตรธรรมและก็ต่ำสุดคือโลกิยธรรม เป็นรายการถ่ายทอดสด เพื่อเผยแพร่ ความจริงนะและก็เพื่อยกระดับจิตตปัญญาให้กับพี่ๆน้องๆศาสนิกชนคนประพฤติธรรมผู้ปรารถนาการหลุดพ้นทุกท่านได้ติดตามรับชมกัน เป็นรายการแรกและรายการเดียวครับ ที่มีการถ่ายทอดสดในการเผยแพร่สัจธรรมหรือธรรมะ ดึกที่สุด <laughs> เป็นประวัติศาสตร์จะสามารถบันทึกไว้ใน Encyclopedia ก็ได้นะฮะ แล้วก็เป็นรายการธรรมะรายการเดียว ที่มีผู้ติดตามรับชมสดๆนะเราไม่คุยว่าเป็นพันพันหรือหลายพันนะฮะเอาเป็นว่า หลายร้อยคน ที่สามารถติดตามรับชมรับฟังได้จนตลอดรายการจากสามทุ่มครึ่งยันสองยามตีหนึ่งหรือบางทีถึงตีสองนะครับ แล้วทุกท่านก็ติดตามรับฟังอย่างสนุกสนาน ตื่นเช้ามาวันอาทิตย์ทุกท่านก็มีจิตที่แจ่มใส มีใจที่เบิกบานและก็มีชีวิตที่สุขสำราญกับครอบครัว กับญาติพี่น้องเพราะวันอาทิตย์เป็นฮอลิเดย์ก็คือเป็นวันหยุดนะครับทุกคนก็ไม่อ่อนเพลียเลยทั้งที่นอนดึกในการฟัง สัจธรรมหรือธรรมะ พี่ๆน้องๆที่รักทั้งหลายแล้วก็ศาสนิกชนคนประพฤติธรรมทุกท่านนะครับ รายการจิตจักรวาลอ่านโลกสำหรับเสาร์นี้เป็น อี พี ที่สองเก้าห้าหรือเป็น episode ครั้งที่สองร้อยหรือตอนที่สองร้อยเก้าสิบห้า เราใช้ชื่อเรื่องว่า คนอย่างไรให้เป็นมนุษย์ หลายคนฟังชื่อแล้วมีความรู้สึกแปลกๆ ก็ไม่แปลกอะไรเดี๋ยวเราจะถอดรหัสถอดความหมายให้ท่านฟัง ส่วนใครต้องการที่จะทราบว่า คำสอนที่เราสื่อถ่ายทอดโดยตรงจากองค์ chitchakraval พระบิดาแห่งจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายและเป็นพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งในอนันตจักรวาลอันไพศาลนี้ ทรงสื่อสอนมาแล้วนะมันสอดคล้องกับที่พระศาสดา ต่างๆ ที่ท่านทั้งหลายนี้ที่เป็นพระศาสดานั้นก็ได้ เสด็จนิวัตกลับบ้านเกิดเมืองนอนของจิตวิญญาณก็คือกลับคืนสู่แดนนิพพานหรือแดนสุญญตากันไปหมดแล้วนั้นนะ ในทุกบททุกตอนที่เราสื่อสอนนั้นมันสอดคล้องตรงกันกับที่พระศาสดาต่างๆสอนไว้ตรงไหนเรื่องอะไรบ้างก็อาจจะต้องให้ท่านถามมาหลังไมค์นะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้คนก้าวล่วงและผิดบาป ว่าเราไปกล่าวธรรมะแล้วไปขโมยธรรมะของพระศาสดาพระองค์นั้นพระองค์นี้มาสอนเนี่ยเราเลยใช้ภาษามนุษย์มนุษย์แบบที่ฆราวาสฟังแล้วรู้เรื่องนะท่านต้องคิดตามเอา แล้วก็พิจารณาเอาเองว่าสิ่งที่พระบิดาทรงเมตตา กล่าวผ่านเรามาเพื่อจะสื่อต่อให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง และคำว่าท่านทั้งหลายในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงมนุษย์บนโลกเสรีนี้อย่างเดียวนะฮะ รวมทั้งผู้ที่หลงทางไปก็คือในแดนสวรรค์มายา ผู้ที่ปรารถนาการหลุดพ้นต้องการที่จะหาจุดอ่อนจุดแข็งของตนเองว่าดวงจิตวิญญาณของตัวเองนั้นจะ หลุดพ้นจากการที่ไปลอยแขวนค้างอยู่บนโน้นนะนะจะหลุดพ้นหรือจะหลุด หายไปจากตรงนั้นเนี่ยนะ ได้อย่างไร รวมกระทั่งถึงพี่ๆน้องๆที่อยู่ในแดนนรก ซึ่งดวงจิตวิญญาณป่วย ป่วยเพราะจิตหยาบตอนที่เป็นมนุษย์นั้นเหลวไหล พอจิตหยาบเหลวไหลก็เลยทำให้จิตวิญญาณของตนเองต้องเกิดอาการหลงมิติ เมื่อหลงมิติแล้วเนี่ยก็ไม่มีที่ผ่านมาเนาะไม่มีสถาบันใดองค์กรใดหรือหน่วยงานไหนหรือโรงพยาบาลทางด้านจิตวิญญาณอะไรที่อยู่บนโลกเนี่ยที่จะสามารถซ่อมแซมจิตวิญญาณที่ป่วยในขณะที่ จิตวิญญาณซึ่งเป็นแก่นแท้ของมนุษย์คนนั้นเนี่ยยังเป็นมนุษย์คือยังเป็นคนสองมิติอยู่ นอกจากยุคปัจจุบันนี้เท่านั้นที่เราเดินทางกลับมาพระบิดาทรงเมตตามีพระบัญชาให้เรากลับมา เราก็นำเอากลยุทธ์ไซโคโช นะเพื่อยกระดับจิตตปัญญาพัฒนาจิตสำนึกชำระจิตหยาบ ที่ทำให้จิตวิญญาณของตนเองนั้นหลงมิติเนี่ยนะให้มาปฏิบัติการไซโคโชเพื่อที่จะชำระจิตวิญญาณไม่ให้เกิดอาการหลงมิติโดยไม่ต้องลงไปนรกให้เสียเวลายังมีชีวิตอยู่ก็สามารถที่จะชำระได้โดยให้เราสร้าง chitchakraval สถานธรรมขึ้นมา แล้วก็สร้างอาคารสัมมนาขึ้นมาอาคารประชุมธรรมะนะแล้วก็เชิญชวนคนที่มีบุญมีกุศลนะมาร่วมกัน นะมาร่วมกันมาใช้ชีวิตร่วมกันมาดำเนินชีวิตร่วมกันแล้วก็มีเราเป็นวิทยากรหรือเป็นครูที่จะช่วยชำระจิตสำนึกนึกออกนึกเอานึกเองที่มันเป็นลบอ่ะนะพอมันเป็นลบมันก็ทำให้เราแต่ละคนเนี่ยแสดงพฤติกรรมขยะออกมามีมโนกรรมที่เป็นขยะอย่างเช่นโลภะโทสะโมหะอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็แสดงพฤติกรรมที่ไม่สมดุลออกมาก็ทำให้เกิดการก่อเวรเกี่ยวกรรมกันกับคนรอบข้างไม่ว่ากับคนที่เคยเกี่ยวกรรมกันมาในชาตินี้ก็ยังเกี่ยวเกี่ยวข้องๆกันอยู่เกาะเกาะแกะแกะกันอยู่ก็ยิ่งเกี่ยวกันหนักมากขึ้น แล้วก็กับคนแปลกหน้าคนข้างบ้านแล้วก็คนที่ห่างออกจากบ้านแต่แต่ว่าไปใช้ชีวิตกันอยู่ในสังคม ก็ไป ยึดเหนี่ยวเกี่ยวรั้งกันไว้นะเพราะตกเป็นทาสของกฎแห่งกรรมเนื่องจากว่าจิตหยาบเหลวไหลนะพูดตรงๆว่าจิตหยาบในการเป็นมนุษย์นะบกพร่องเหลวไหลไม่เอาไหนพอไม่เอาไหนปั๊บก็เลยทำให้จิตวิญญาณผู้เป็นตัวตนแก่นแท้ของแต่ละคนหรือแต่ละท่านที่ฟัง รับชมการถ่ายทอดสดพระโอวาทจากองค์ chitchakraval อยู่ในขณะนี้ก็ทำให้จิตวิญญาณของท่านเกิดอาการหลงมิตินรกก็เลยหนาแน่นต้องต่อคิวกันยาวเหยียดเลยนะฮะเพื่อที่จะไปชำระกันนะฮะเพราะว่าถ้ามายุคนี้นะ นี่ก็เสียดายที่มีโควิด สิบเก้า นะฮะเกิดขึ้นทำให้กิจกรรมของเราที่ภูกระต่ายเนี่ยต้องหยุดไปชั่วคราวนะกำลังมองหา จังหวะที่เหมาะๆที่มั่นใจว่าปลอดภัยนะนี่หยุดมาตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงป่านนี้แล้วก็หลายเดือนไปแล้วนะฮะหลายคนก็บ่นว่าคิดถึงกันนะครับสำหรับเสาร์สามทุ่มครึ่งวันนี้เรานำเอาหัวข้อเรื่องที่สำคัญมาก สำคัญไม่แพ้ไม่แพ้สอง สอง สามสัปดาห์ที่เป็นวันเสาร์สามทุ่มครึ่งที่ผ่านมา ทุกเรื่องราวที่เรานำมากล่าวพระบิดาทรงพระเมตตาต้องการให้บันทึกเอาไว้เป็นองค์ความรู้คู่โลก ทุกเรื่องราวจะมีทั้งอนุตตรธรรมโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรมที่เราชำระแล้วสังเคราะห์แล้วเนี่ยกล่าวผ่านทางรายการนี้นะตั้งแต่สามทุ่มครึ่งยันสองยามตีหนึ่งตีสองประมาณนั้นแล้วแต่ว่าพระบิดาจะทรงเมตตาทรงสื่อพระโอวาทมาแล้วจบเรื่องนั้นตอนนั้นณเวลาใด <coughs> เนี่ยแล้วก็ทรงเมตตามอบรางวัลคือพลังแห่งความรักเป็นก้อนๆเป็นพิเศษให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมรายการนี้นะจนตลอดนะฮะนะถึงแม้บางคนอาจจะแอบหลับๆตื่นๆมั่งนะฮะก็ยังพอทนได้แต่ต้องตั้งใจนะว่าจะไม่หลับเพราะถ้าท่านหลับไปปั๊บท่านก็จะฟังไม่รู้เรื่องเนื่องจากว่าเวลาฟังพระโอวาทจากองค์ chitchakraval ที่ทรงเมตตาสื่อผ่านเรามานั้นท่านต้องใช้จิต ต้องใช้สมองนะฮะทำงานด้วยการสั่นสะเทือนตามเพื่อการคิดตามโดยตลอด เราก็ไม่เชื่อว่าใครมานั่งชมรายการนี้ สามสี่ ชั่วโมงและจะมานั่งคิดต้านโดยตลอดนะเราก็คิดว่าท่านคงว่างงานเกินไปมามาฟังไปเถียงไปนะไม่จริงไม่เชื่อไม่ใช่ไม่จริงไม่เชื่อไม่ใช่นะถ้าบอกว่าไม่จริงไม่เชื่อไม่ใช่ไม่เห็นด้วยก็ผ่านไปทางอื่นเถอะนะมันทรมานกายสังขารและจิตวิญญาณของท่านเปล่าๆแต่ถ้าท่านต้องการได้ความรู้ใหม่ติดตามเราได้เรื่อยๆแน่นอนว่าคืนวันเสาร์สามทุ่มครึ่งตอนคนอย่างไรให้เป็นมนุษย์ อี พี สองร้อยเก้าสิบห้า ตอนนี้ก็มีสาระเด็ดๆดีๆที่จะนำมาฝากท่าน และเราอยากจะแอบกระซิบให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าเราได้สื่อเบื้องต้นกับองค์ chitchakraval พระบิดาแห่งจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายก็คือพระบิดาของท่านนั่นแหละนะนะมาก่อนหน้านี้แล้วเราจะบอกท่านเลยว่าถ้าท่านรับฟังอย่างต่อเนื่องและคิดตามจนเข้าใจ ชาตินี้เรากล้า ฟันธง รับรองให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนว่าท่าน จะสามารถนำพาดวงจิตวิญญาณของท่านทั้งหลาย กลับบ้านก็คือหลุดพ้นออกไปจากอนันตจักรวาลได้โดยไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกก็แปลว่าเมื่อท่านรับฟังพระโอวาทขององค์ chitchakraval ก็คือรับขนมปังของพระบิดาไปรับประทานในชีวิตประจำวันของท่าน จิตวิญญาณของท่านจะไม่ต้องตายอีกครับเมื่อจิตวิญญาณของท่านเนี่ยไม่ต้องตายก็แปลว่าไม่มีหน้าที่ที่จะต้องมาเกิดใหม่นะอยู่ในสังสารวัฏอีก นี่คือความจริงที่เราอยากจะกล่าวกับท่านทั้งหลาย พี่ๆน้องๆที่รักทั้งหลายครับ คนอย่างไรให้เป็นมนุษย์ นี่ก็คือความจริงที่เป็นอนุตตรธรรมเบื้องต้น ที่พระศาสดาพระองค์ไหนๆที่ผ่านมาก็ไม่เคยกล่าวให้ท่านฟัง นี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ศาสนิกชนคนทั้งโลกที่ได้ติดตามรับชมรับฟังไม่ว่าขณะที่ออกอากาศสดๆอยู่ในขณะนี้หรือติดตามรับฟังด้วยการ replay นะฮะรีวิวหรือ replay ผ่าน YouTube ผ่าน Facebook ของเราในวันข้างหน้า ในวันข้างหน้านะคือในอนาคตหลังจากวันนี้ก็ตาม ท่านจะได้รู้ว่า เวลาจิตวิญญาณของท่านมาเกิดเป็นมนุษย์นั้น พอมาเกิดปั๊บมาปฏิสนธิทางวิญญาณในครรภ์ของมารดาของท่านที่เป็นมนุษย์นะ พอมาปฏิสนธิแล้วเนี่ยจิตวิญญาณของท่าน ก็จะแบ่งภาคตัวเองออกมาเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือดวงจิตวิญญาณที่เป็นดวงเดิมๆซึ่งเป็นผู้ขันอาสาองค์ chitchakraval เพื่อเข้ามาทำหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมงานกับดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้ โดยมีหน้าที่ตามพันธสัญญาทั้งหมดหกประการที่เรานำมากล่าวเอาไว้บ่อยครั้งแล้วนะแต่สำหรับศาสนิกชนคนทั้งโลกทั่วๆไปนั้นโอกาสต่อไปเราจะนำเอาพันธสัญญาทั้งหกข้อที่ดวงจิตวิญญาณผู้เป็นตัวตนแก่นแท้ ผู้ขันอาสามาเกิดเป็นมนุษย์ ของท่านทั้งหลายมากล่าวอย่างละเอียดและ ลึกซึ้ง เพื่อเป็นพระคัมภีร์คู่กับดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้ตลอดกาลปาวสาน เราจะค่อยๆทยอยนำมาทีละเรื่องทีละเรื่องมาเจาะลึกให้ฟัง แต่วันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญมาก เป็นเรื่องใหญ่ที่เป็นอนุตตรธรรมที่คนที่เกิดมาเป็นมนุษย์โดยจิตวิญญาณเนี่ยนะฮะจะต้องรู้ครับไม่รู้ไม่ได้พี่น้องครับ ไม่รู้ไม่ได้เพราะเหตุนี้แหละครับเมื่อพระศาสดาพระองค์ก่อนๆมิได้ทรงสอนไว้จึงเป็นภารกิจที่สำคัญที่ในภพชาตินี้เราต้องรีบเร่งเร็วรีบ กลับมาเพื่อทำหน้าที่บอกเล่า ต่อท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะผู้ที่ปรารถนาการหลุดพ้นหยุดวงจรการเวียนว่ายตายเกิดให้ได้ในภพชาตินี้และที่สำคัญที่สุดก็คือหยุดวงจรการเวียนว่ายตายเกิดในภพชาตินี้ก็เพื่อที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของภัยพิบัติ ซึ่งมหันตภัยพิบัติกำลังจ่อที่จะเกิดขึ้นกับดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้ถี่ขึ้นและแรงขึ้น แล้วก็กระจายไปทั่วทั้งโลกด้วยเนื่องจากว่าโลกสิ้นยุคพลังงานเก่าแล้วท่านทั้งหลายจะต้องนำพาดวงจิตวิญญาณของท่านให้เข้าถึงสภาวะแห่งการหลุดพ้นให้ได้ในภพชาตินี้ ไม่มีเวลาเหลือสำหรับมนุษย์ทุกคนอีกแล้วใครจะเชื่อเราหรือจะไม่เชื่อก็สุดแท้แต่ท่านแต่หน้าที่สำคัญของเราก็คือกล่าวความจริงให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง มันถ้าท่านใดปรารถนาที่จะหลุดพ้นในชาตินี้ให้ทันก่อนที่มหันตภัยพิบัติจะมาเยือนในช่วงที่โลกมืดห้าสิบหกวันภาษาองค์ chitchakraval ก็แปลว่ามืดแปดราตรีหนึ่งราตรีก็เท่ากับว่าเจ็ดวันเจ็ดคืนของมนุษย์โลกนั่นเองมันเมื่อมืดห้าสิบหกวันห้าสิบหกคืนก็แปลว่าโลกจะมืดแปดราตรีเต็มๆนะไม่มีแสงสว่างใดๆที่จะปรากฏขึ้นมาบนโลกเสรีนี้ พร้อมๆกันทั้งโลกนี้จะมืดหมด นี่คือความจริงที่เราจะกล่าวให้ท่านฟังหลายคนถามว่าโอ้ยอาจารย์อีก ห้าหกพัน ปีข้างหน้าไม่ใช่หรอกท่าน มันไม่นานขนาดนั้นหรอกครับ เราขออนุญาตใช้คำว่า coming soon กันแล้วกันเพราะเราไม่ใช่หมอดูเราไม่ใช่นักพยากรณ์แต่เราเป็นผู้สื่อข่าวของจักรวาลที่พระบิดาแห่งจิตวิญญาณคือองค์ chitchakraval ทรงเมตตานะประทานโอกาสให้เรากลับมาตามสัญญาเพื่อมาฉุดช่วยลูกแกะทั้งหลายหรือเจ้าสาวทั้งหลายที่ยังตกค้างอยู่บนโลกเสรีนี้เท่านั้น ความรู้ในคืนวันนี้เป็นสัจธรรมความจริงที่จริงแท้ที่มนุษย์โลกทุกคนต้องรู้ และแม้กระทั่งดวงจิตวิญญาณที่ร่อนเร่พเนจรรอคิวการลงไปนรกหรือหรือไม่งั้นก็รอคิวกลับมาสู่การเกิดเป็นมนุษย์อยู่ ถ้าท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังเสียงของเราในขณะนี้ที่มันสั่นสะเทือนไปทั้งสามภพ เราก็ขอ บอกความจริงต่อท่านทั้งหลายว่าองค์ chitchakraval พระบิดาแห่งจิตวิญญาณของพวกท่านทั้งหลายทรงมีพระเมตตาให้เรามาทำหน้าที่สื่อถ่ายทอดพระโอวาทของพระองค์ใช้พระสุรเสียงของพระองค์กล่าวสัจธรรมชั้นสูงสุดที่มนุษย์ทั้งโลกต้องรู้ไม่ว่าชาติไหนศาสนาไหนให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อจะให้เกิดสติทางวิญญาณเกิดขึ้น และก็เพื่อที่จะให้ลูกๆของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นบุตรมนุษย์หรือไรก็ตาม จะสามารถเดินทางกลับคืนบ้านเกิดเมืองนอนของจิตวิญญาณผ่านออกไปทางประตูมิติคือด่านนภาลัยของอนันตจักรวาลนี้ออกไปสู่จักรวาลภายนอกที่ใหญ่กว่าก็คือไปสู่ chitchakraval กลับบ้านเกิดเมืองนอนนั้นในภพชาตินี้เอาละ เมื่อเราอารัมภบทให้ท่านฟังแล้วก็ทำความเข้าใจหัวข้อของบทเรียนในค่ำนี้ราตรีนี้กันอย่างพร้อมเพรียงกันแล้วเข้าใจตรงกันแล้ว เราก็จะกลับมาที่หัวข้อของคำว่าคนอย่างไรให้เป็นมนุษย์เราจะมีภาพ เล็กๆให้ท่านชมนะบนจอเหมือนเดิม ท่านเห็นไหมครับ ท่านจะเรียกว่าชงเครื่องดื่มอะไรก็ได้แต่ในภาพคลิปนี้เรากำลังสมมุติว่าท่านกำลังจะชงกาแฟเพื่อดื่มให้อร่อย ไม่มีใครนะครับ ที่จะดื่มกาแฟที่บ้านนะ ดื่มกาแฟที่บ้านเองนะครับ ดื่มโดยที่ไม่ต้องชงหรือไม่ต้องคน คำว่าชงหรือคำว่าคนเนี่ยมีความหมายเดียวกันนะครับท่านเห็นภาพไหมครับ น้ำที่อยู่ในถ้วยกาแฟเนี่ยนะ มันหมุนเป็นวง นะโดยมีจุดศูนย์กลางของการหมุนอยู่ที่ก้นของถ้วยแก้ว แล้วก็มีช้อนกับมือของท่านเองหรือใครก็ตามที่เป็นผู้ชงจับช้อนแล้วก็คนคน ถามว่าคนทำไม ทำไมต้องคนกาแฟนี่คือคำถามครับพี่น้องครับ เป็นคำถามที่ชวนคิด ถ้าติดตาม chitchakraval อ่านโลก ติดตามรับฟังพระโอวาทขององค์ chitchakraval เดี๋ยวเราลืมบอกท่านไปนะครับว่าขณะที่เรากำลังกล่าวอยู่นี้เราไม่ได้กล่าวความรู้ส่วนตัวของเราและเราก็ไม่ได้ไปแฮปเอาธรรมะของพระศาสดาพระองค์ใดมาแต่เราใช้วิธีการสื่อสารทางจิตในระบบจิตสู่จิตที่เรียกว่า vertical telepathy ระหว่าง chitchakraval กับจิตวิญญาณของอาจารย์ปริญญานะโดยมีพระเชษฐาของเราคือ ปอคือท่านวิสุทธิปัญญานะฮะปอนี่เป็นนามของเรานะทำสามเหลี่ยมกับองค์ chitchakraval เพื่อจะสื่อเอาธรรมะอันหอมหวานมาฝากท่านและธรรมะคืนนี้ใครไม่รู้ไม่ได้ครับถ้าไม่รู้กลับบ้านไม่ได้หลุดพ้นไม่ได้ครับใครไม่รู้เป็นมนุษย์ไม่ได้เราใช้ชื่อเรื่องว่าคนอย่างไรให้เป็นมนุษย์ใช่ไหมครับเราก็เลยสมมุติเรื่องของการคนเนี่ยมาให้ท่านทั้งหลายได้เห็นภาพโดยท่านจะต้องใช้สมองซีกซ้ายนำซีกขวาคือนึกตามหรือเห็นภาพแล้วคิดตาม สมองซีกซ้ายต้องคิดด้วยมโนภาพต้องคิดด้วยการเห็นภาพไม่ว่าภาพจริงหรือมายาก็ตามไม่งั้นท่านจะยากที่จะทำความเข้าใจ จิตจักรวาลอ่านโลกจึงขออนุญาตใช้ภาพนี้ครับ เวลาท่านจะดื่มกาแฟสักถ้วยหนึ่ง สิ่งแรกที่เป็นวัสดุหรือวัตถุดิบที่ท่านจะต้องนำมาใช้เพื่อตักใส่ลงไปในถ้วยกาแฟถ้วยที่กำลังคนอยู่ในขณะนี้ แปลว่าเรากำลังบอกท่านทั้งหลายว่าในถ้วยกาแฟที่กำลังคนอยู่เนี่ยนะท่านใส่อะไรลงไปในนี้บ้าง สิ่งแรกที่ท่านใส่ไปคือผงกาแฟ ยอมรับไหมครับท่านจะดื่มกาแฟท่านต้องคนกาแฟหรือชงกาแฟเนี่ย ถ้าไม่มีผงกาแฟอยู่ท่านจะเรียกว่าชงกาแฟหรือคนกาแฟเพื่อจะดื่มกาแฟได้อย่างไรถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น วัตถุดิบ หรือส่วนผสม ที่ท่านทั้งหลายจะต้องตักใส่ลงไปในถ้วยกาแฟจะใส่ไปกี่ช้อนนะถ้าชอบรสแก่มากๆก็ใส่มากกว่าหนึ่งช้อนถ้าชอบรสขมพอดีพอดีก็หนึ่งช้อนถ้าเอาแค่พอลิ้มรสว่ามีกาแฟกลิ่นกาแฟรสขมๆของกาแฟท่านก็เอาแค่ครึ่งช้อนประมาณนั้น ท่านใส่ลงไปในถ้วย ถ้าเรามามองรายละเอียดของผงกาแฟ ท่านดูตามไปด้วยบนจอเล็กนะครับที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยนะฮะ ท่านดูนะผงกาแฟ อ่านอกจากผงกาแฟนะก็ยังมีน้ำตาล น้ำตาลก็มีสองชนิดที่ใส่ที่จะใส่ลงไปในถ้วยกาแฟ น้ำตาลก้อนก็มี น้ำตาลทรายก็มี น้ำตาลทรายก็มีทรายขาวทรายเหลืองทรายเหลืองก็คือน้ำตาลที่ไม่ได้ฟอกสีและก็ น้ำตาลทรายแดงถูกไหมฮะ ไม่มีใครเอาน้ำตาลปิ๊บมาชงกาแฟแน่นอน <laughs> ก็มีสองอย่างละที่อยู่ในถ้วยกาแฟที่กำลังคนหรือกำลังชงอยู่เนี่ยฮะ อย่างที่สามก็คือครีมเทียม นะหลายคนเรียกชื่อยี่ห้อของครีมเทียมเลยเราไม่เรียกนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์เรา <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นว่ารายการนี้นะเป็นรายการโฆษณาประชาสัมพันธ์ถึงแม้เป็นช่องจิตจักรวาลที่อยู่บน YouTube นะครับแต่เราก็พยายามให้สาระที่เป็นสัจธรรมที่ไม่ซ้ำใครและก็ที่ใครให้ธรรมะแบบนี้แก่พี่ๆน้องๆที่เป็นมนุษย์ผู้ปรารถนาการหลุดพ้นหรือปรารถนาการนิพพานออกไปจากอนันตจักรวาลเขาเรียกว่านิพพานแท้เนี่ยอย่างแท้จริงเนี่ยนะที่เขาไม่มีใครพูดให้ท่านฟังเราจะนำมากล่าวให้ท่านฟัง ครีมเทียม เป็นอย่างที่สาม แค่สามอย่างนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ท่านเนี่ย คนกาแฟหรือชงกาแฟเพื่อดื่มได้ ต้องมีอย่างที่สี่พี่น้องครับ นี่คือน้ำร้อน น้ำร้อนนะฮะน้ำร้อนร้อน นะ น้ำเย็นได้ไหมพี่น้องไม่ได้ น้ำเย็นไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่สามารถละลายสิ่งต่างๆในสองสามอย่าง ถือละลายได้บ้างแต่ละลายได้ไม่หมดใช่ไหมท่านเลยต้องใช้น้ำร้อน เดี๋ยวเราค่อยวิเคราะห์ทีละอย่างให้ท่านฟังนะแต่เราบอกก่อนว่าในถ้วยนี้มีอะไร นอกจากนั้น องค์ประกอบหลักในการชงกาแฟหรือคนกาแฟก็ยังมีอีกสามอย่างครับ ที่เป็นลูกศรนะสีออกม่วงๆนะฮะคือถ้วยกาแฟ อย่างที่สองคือช้อนสำหรับชงกาแฟและอย่างที่สามคือมือที่จับช้อนในการชงหรือในการคนกาแฟ ครบแล้วนะพี่น้องนะ วัสดุและวัตถุดิบ วัสดุก็คือถ้วยช้อนมือนะใช่ไหมส่วนวัตถุดิบก็คือผงกาแฟน้ำตาลครีมเทียมและก็น้ำร้อน เราจะมาดูกันทีละอย่างพี่น้องครับ ว่าทั้งสี่อย่างที่อยู่ในถ้วยกาแฟรวมทั้งน้ำเนี่ยนะครับ ถ้า เราไม่คน ไม่คนก็คือไม่ทำให้น้ำมันหมุนวนนะวนเข้าหาจุดศูนย์กลางเนี่ย ไอ้ส่วนผสมต่างๆทั้งสามอย่างเนี่ยมันก็จะละลายในน้ำร้อนได้ยาก หรือละลายช้า ใช่ไหม อ่าเราต้องคน ต้องคน ตั้งใจคนด้วยนะ ทีนี้มาดูสไลด์ ชิ้นต่อไป